เชื่อว่าพวกเราที่นี่ มาวัดป่าสุกโต ก็เพราะว่า ปรารถนาความสงบ หลายคนนะก็คงรู้ว่าที่นี่นะไม่มี วัตถุมงคลจะให้นะ หรือว่า ก็ไม่ได้มาเพราะว่า หวังจะมาเอาบุญ นะที่จะทำให้ ร่ำรวย ประสบความสำเร็จในการงาน คนที่ปรารถนาอย่างนั้นเนี่ยก็คงจะ ไปที่อื่น นะที่ เขาจะให้ความหวัง ในลักษณะนั้นได้มากกว่า ส่วนใหญ่ที่มาที่นี่ก็เพราะว่า ความไม่สงบเนี่ยมันผลักให้เรามาหา หรือเป็นเพราะว่าความสงบของที่นี่เนี่ยมันดึงดูดเชิญชวนให้เรา มา ถ้าหากว่า เราปรารถนาความสงบ นะและความสงบที่เรา ปรารถนาเนี่ย ก็คือ การไม่มีเสียงอึกทึกคึกโครม หรือว่า ไม่มี ความวุ่นวาย ที่นี่ก็มีให้นะ แม้จะ ไม่ถึงกับ สงัดนักนะแต่ว่าเราก็มี ความสงบ ไม่มีความ อึกทึกคึกโครม นะไม่มีความวุ่นวาย หรือแม้กระทั่งความเร่งรีบนะ ที่นี่เรามีให้ แต่ก็ต้องเผื่อใจไว้นะ ว่า แม้จะ มาพบกับความสงบสงัดที่นี่ ไม่มีความอึกทึกคึกโครมไม่มีความวุ่นวาย แต่ว่า ใจเราอาจจะไม่สงบก็ได้ ไอ้ความไม่สงบที่ใจเนี่ยนะ มันเป็นปัญหาของผู้คน นะมากกว่า ความอึกทึก ความวุ่นวาย จริงอยู่นะ โลกภายนอกเนี่ย มันมีความอึกทึกมันมีความวุ่นวายเยอะ เดี๋ยวนี้จะหา ที่ที่มันไม่มีเสียงอึกทึกไม่มีเสียง มารบกวนนี่ยากนะ โดยเฉพาะในกรุงเทพหรือเมืองใหญ่ๆ แม้จะ หลบเข้ามาอยู่ในบ้าน มันก็มีเสียงดัง จาก เทคโนโลยีต่างๆโทรทัศน์คอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือ เดี๋ยวนี้อยู่ที่ไหนเนี่ยนะ ไอ้ที่จะปราศจากเสียงริงโทนเสียงโทรศัพท์นะ ยากแม้แต่ในชนบท หรือเผลอๆก็แม้แต่ที่นี่วัดป่าสุกโต เมืองไทยเนี่ย โดยเฉพาะเมืองใหญ่ๆหรือแม้แต่ ในหมู่บ้านเนี่ย ชาวต่างประเทศโดยเฉพาะที่มาจากตะวันตกหรือว่ามาจากญี่ปุ่นก็ตามเนี่ย จะต้องเขาสังเกตว่าเสียงดังมาก ยิ่งกรุงเทพด้วยแล้วเนี่ยไม่ว่าตรงไหนตรงไหนเสียงดังอึกทึก กลางค่ำกลางคืนก็ไม่เว้น เวลาไปเมืองนอกเนี่ย ยุโรปก็ดีอเมริกาก็ดีหรือว่า ญี่ปุ่นเนี่ย เราจะสังเกตว่ามันมีความสงบมาก เสียงรบกวนมีน้อยยิ่งกลางคืนแล้วนี้ก็จะสงบ แต่ว่า ผู้คนเหล่านั้นเนี่ย ในประเทศเหล่านั้นเนี่ย ก็ ยังหาความสงบไม่ได้นะ หลายคนก็ถึงกับ ข้ามน้ำข้ามทะเล มาเมืองไทย มาทำอะไรนะ ก็มาหาความสงบใจความอึกทึกนะ เสียงดัง ความวุ่นวาย เขาก็เจอนะเจอมาเยอะ หรือแม้ไม่มีเสียงอึกทึกคึกโครมเลยแต่ว่ามันก็มีความวุ่นวาย วุ่นวายที่ไหนวุ่นวายทั้งภายนอกและภายใน วุ่นวายใจ ไอ้เสียงดังเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความไม่สงบ ที่เล็กน้อยมากเมื่อเทียบกับ ความไม่สงบชนิดอื่นนะ ความวุ่นวายใจ ไอ้สิ่งเหล่านี้แหละที่มันผลักดันให้คนเนี่ยออก มาแสวงหา บางทีก็ ไม่รู้แสวงหาอะไรแต่รู้ว่าอยู่ที่เดิมไม่ได้ อันนี้ก็มีมานานแล้วนะไม่ใช่เฉพาะมีเฉพาะสมัยนี้ที่ฝรั่ง ออกมาแสวงหาความสงบในจิตใจใน เอเชีย ในอินเดียหรือว่าประเทศไทย สมัยพุทธกาลเนี่ย 2,600 ปี ก็มีคนที่ ทิ้งความวุ่นวายหนีความวุ่นวาย ออกมาหาความไม่วุ่นวายแต่ไม่รู้ว่า มันอยู่ที่ไหน แต่ว่า ขอ หนีมาก่อน อย่างที่มีชื่อเนี่ยคือพยัสสะนะ อันนี้ก็ มีเรื่องราวจารึกไว้ในสมัยพุทธกาล พยัสสะนี่เดิมทีก็เป็น ลูกเศรษฐีนะ เศรษฐีนี่ร่ำรวยมาก ร่ำรวยพอๆกับ เจ้าชายสิทธัตถะ หรือพระเจ้าสุทโธทนะ คือมีปราสาทสามหลัง ยัสสะนี่มีปราสาทสามหลังปราสาทสามฤดู นะ มีสิ่งปรนเปรอ ความสุข ไม่ว่าทางตาหูจมูกลิ้นกาย วันๆก็ไม่ต้องทำอะไรนะก็มีสิ่งบำรุงบำเรอ คืนหนึ่งเนี่ยนะหลังจากที่ ได้ดูการละเล่นฟ้อนรำ จนดึกดื่น นะขณะที่นางระบำนางฟ้อนทั้งหลาย เรียกว่า ต่างพากันอ่อนเพลียนอน นะ เกะกะ นะนอนกายกัน คือเรียกว่า ฟ้อนรำกันจนเพลียนะ ก็ไม่ได้ไปไหนก็นอนกันตรงนั้นแหละ ยสะเห็น สภาพนี้แล้วก็ปรง ที่จริงคงมีความว้าวุ่นข้างในอยู่แล้ว ยิ่งมาเห็นสภาพ นะที่นางระบำทั้งหลายนอนนะ กายกองกัน นะตามเรื่องก็ว่าเหมือนกับซากศพ อันนี้คล้ายกับฉากวันคืนสุดท้ายนี่ที่เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย จะเสด็จบรรพชา ยสะก็เหมือนกันนะ ก็เลย เดินออกมาอย่างคนที่ไม่มีจุดหมาย แล้วก็พูดขึ้นมาว่าที่นี่วุ่นวายหนอ ที่นี่ขัดข้องหนอ ลำพึงขึ้นมา สะท้อนถึงความรู้สึกภายในใจ วุ่นวายมันขัดข้อง มันน่าเบื่อหน่าย ก็เดินสเปะสปะไปเรื่อยนะ บ้านนี่ปราสาทนี่ก็อยู่แถวๆนครพาราณสี ก็เดินไปไกลทีเดียวนะจนกระทั่งไปถึงป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ถ้าวัดเอาอย่างนี้ก็10 กิโลนะ14 กิโลนะพาราณสีเนี่ย แต่อาจจะอยู่ชานเมือง เพราะพระองค์เนี่ยทรงบำเพ็ญนะ บำเพ็ญกรณียกิจอยู่ตรงนั้นพอดี คืนนั้น ได้ยินเสียงเนี่ยที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอ ก็เลย ตรัสว่าเนี่ยที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้อง ก็ทำให้ ยัสสะเนี่ย เกิดความสนใจขึ้นมาว่ามันมีด้วยหรือ นะที่ไม่วุ่นวาย ไม่ขัดข้อง ให้สังเกตนะตอนที่ยัสสะเนี่ย เราอาจจะพอจินตนาการได้ ตอนที่ยัสสะเนี่ยเดินออกมาจากปราสาทเนี่ย เป็นกลางค่ำกลางคืนซึ่งเงียบสงบนะ มันสงบสงัดมาก ผู้คนนอนหลับกันหมดแล้ว ไม่มีเสียงดนตรีไม่มีเสียงประโคม แต่ว่า ยัสสะไม่มีความสุขเลย ไม่มีเสียงอึกทึกรบกวนแล้ว แต่ก็ยังไม่มีความสุข เพราะอะไร เพราะหาความสงบในจิตใจไม่ได้ แต่พอพระเจ้าเนี่ย ทักเช่นนั้นเนี่ย ก็เกิดความสนใจขึ้นมา ก็เลยสนทนาธรรมกัน ในสุดพระองค์ก็แสดงธรรมให้ยัสสะเนี่ย ดวงตาเห็นธรรม เป็นพระโสดาบัน แล้วก็เช้าวันนั้นหรือตอนสายนี่ก็บวช แล้วก็ได้เป็นพระอรหันต์ ที่ยกขึ้นมา เรื่องพระยัสสะก็เพื่อชี้เห็นว่า จริงๆแล้วเนี่ย ไอ้ความ เสียงดังเสียงอึกทึกเนี่ย มันไม่ใช่เป็นปัญหาของผู้คนมากเท่าไหร่ ที่มันเป็นปัญหามากกว่านั้นคือความไม่สงบในจิตใจ ไอ้ความ เสียงดังภายนอกเนี่ยมัน ยังไม่เท่าไหร่นะ ความไม่สงบในจิตใจส่วนหนึ่งก็อาจจะเกิดจากความวุ่นวายภายนอก นะชีวิตที่เร่งรีบ นะชีวิตที่ ต้อง ดิ้นรนแสวงหาไขว่คว้า ยิ่งสมัยนี้เนี่ยนะก็กระตุ้นให้ผู้คน แสวงหากันดิ้นรนกันกระเสือกกระสนก็ว่าได้ ได้เท่าไหร่ก็ไม่พอได้เท่าไหร่ก็ไม่พอ ยังไม่สามารถจะเติมเต็ม จิตใจได้ ไอ้ความรู้สึกพร่องในจิตใจเนี่ยมันทำให้คน ต้องกระเสือกกระสนดิ้นรนแสวงหา ครั้งแล้วครั้งเล่า ได้มาแล้วก็ดีใจชั่วคราวก็นึกว่าจะพอใจแล้วคิดว่าจะเติมเต็มแล้ว แต่ก็ยัง ไม่รู้สึกอิ่มเอมสักที ก็คิดว่าเป็นเพราะยังมีไม่พอ นะยังได้ไม่มากพอ ก็เลยต้องดิ้นรนอีก เมื่อคนหิวนะคนหิวก็ต้องกระเสือกกระสนเพื่อหาอาหารมาใส่ท้อง แต่ว่าความหิวในที่นี้เนี่ยมันเป็นความหิวในจิตใจ ไม่ใช่ความหิวในท้อง เพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยนะต้องหาอะไรมาเติมเต็มจิตใจ ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็นึกว่าเป็นเงินทอง นะ แต่ยิ่งกระเสือกกระสนยิ่งดิ้นรนเท่าไหร่ก็ ยิ่งเหนื่อยยิ่งล้า และความรู้สึกหิวโหยหาข้างในก็ ไม่ได้ลดลงเลย บางคนหาจนตาย ก็ยังไม่พบว่า ยังไม่พบความอิ่มเอมหรือว่าเต็มเติมเต็ม ทั้งนี้เพราะเขาไม่รู้ว่าไอ้ความหิวข้างในใจเนี่ย มันไม่ใช่เกิดจากการที่มีไม่พอ แต่เป็นเพราะสงบไม่พอต่างหาก มันต่างกันเยอะนะ มีไม่พอกับสงบไม่พอเนี่ย ให้มีไม่พอเนี่ยมันต้องดิ้นรนกระเสือกกระสนหามาให้ได้ แต่การทำเช่นนั้นยิ่ง กลับจะยิ่งทำให้รู้สึก หิวโหยมากขึ้น เพราะว่ามันเจอแต่ความวุ่นวาย ความสงบ ที่แสวงหาก็ยิ่งหายไปเรื่อยๆ มีไม่พอเนี่ยมันทำให้เราต้องดิ้นรนแสวงหากระเสือกกระสน แต่ถ้ารู้สึกว่าสงบไม่พอเนี่ยมันทำให้เราหยุด เพราะว่าขืนยังดิ้นรนต่อไป ขืนยังกระเสือกกระสนต่อไปเนี่ย ความสงบที่หาก็ยิ่งอยู่ห่างไกลมากขึ้น มันต้องหยุดนะ ต้องหยุด แต่ว่ามันไม่ใช่แค่หยุดที่กายนะ เพราะว่าแม้กายจะไม่ทำอะไร ใจก็อาจจะยังไม่สงบได้ เพราะมีความว้าวุ่นอยู่ข้างใน ก็ได้ เรามาที่นี่เนี่ยนะก็ อย่างที่บอกนะ ที่นี่ก็มี ความ สงบเงียบนะของสิ่งแวดล้อม นะให้กับเรา ชีวิตที่นี่ก็ ไม่วุ่นวายเท่าไหร่ แต่ว่า เรามาที่นี่แล้วลงมือปฏิบัติแล้ว อาจจะเจอความวุ่นวายในจิตใจก็ได้นะ ความวุ่นวายที่เกิดจากจิตที่มันคิดฟุ้งซ่าน นะเกิดจาก อารมณ์ที่มันปะทุปะทั่ง ปะทุที่เกิดจากการกระทบกระทั่ง ไอ้ตรงนี้แหละคือ ความไม่สงบนะที่เป็นปัญหามากที่สุด นะ เสียงดังภายนอกความวุ่นวายภายนอกนี้ไม่เท่าไหร่ แม้จะไม่มีเสียงดังภายนอกนะไม่มีความวุ่นวายภายนอก นะแต่ที่คนเนี่ยทนไม่ได้ ก็คือ ความไม่สงบภายใน นะจะเรียกว่าความวุ่นวายภายในก็ได้ ส่วนหนึ่งมันก็เกิดจากสิ่งเร้านะ สิ่งเร้าภายนอก ทุกวันนี้มีสิ่งเร้าเยอะมาก นะ แต่สิ่งเร้านี่ยังไม่ใช่ปัญหา นะมากเท่ากับ ใจนะที่มันฝันฟุ้งหรือว่าคิดฟุ้งปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลา อุตส่าห์หนีจากบ้านหรือทิ้งบ้านมาอยู่วัดนะ มาอยู่ในป่า ตั้งใจจะหาความสงบ นะก็พบแต่ความสงบภายนอก แต่ว่าความสงบภายในเนี่ย ยังควานหาไม่เจอ ก็ต้องเผื่อใจไว้นะ หลายคนมาด้วย นะความตั้งใจว่าเนี่ยจะพบความสงบ นะ และคิดว่า ถ้าหากมาอยู่ในที่ที่มันไม่มีเสียงอึกทึกคึกโครม นะไม่มีความวุ่นวายแล้วจะพบความสงบได้ มันก็พบได้แต่ความสงบภายนอกนะแต่ความสงบภายใน อาจจะไม่เจอ การภาวนาที่นี่เนี่ยนะ เราไม่ได้ มุ่งเน้นที่ ความสงบภายใน หรือความสงบอย่างที่เรา เข้าใจเท่านั้น บางคนคิดว่า จะมีความสงบภายในได้เนี่ยก็ต้องนะหลับตา ก็ต้องอุดหูไม่รับรู้อะไร หรือว่านั่งนิ่งๆอันนี้ก็เป็นความเข้าใจของหลายคน รู้อยู่นะว่าสงบภายในหรือ ในจิตใจเป็นเรื่องสำคัญ แต่คิดว่าเนี่ยมันต้อง ปิดตา นะต้องนั่งนิ่งๆแล้วถึงจะพบความสงบ ในจิตใจได้ มันก็มีเหมือนกันนะเป็นไปได้ แต่ว่าก็ อาจจะเป็นความสงบแค่ชั่วคราว เพราะพอลืมตาขึ้น นะ ลุกขึ้นมา ไปเจอผู้คน บางทีสนทนากันแค่ไม่กี่ประโยค ความว้าวุ่นในจิตใจก็เกิดขึ้น ความสงบแบบนี้เนี่ยนะมันเป็นความสงบ ที่เกิดจากการไม่รับรู้ ความสงบเพราะไม่รับรู้ ไม่รับรู้ทางตา ไม่รับรู้ทางหู โดยการควบคุมเสียงไม่ให้ดังมากระทบ นะถ้าเป็นที่บ้านก็อาจต้องอยู่ในห้องแอร์ นะ ปิดประตูหน้าต่าง รวมทั้ง สกัดกั้นไม่ให้มีสิ่งเร้าจากภายนอกเช่นปิดโทรศัพท์ปิดโทรทัศน์ บางทีก็ปิดไฟด้วยนะให้มันมืดๆนะ หลายคนก็คาดหวังนะ ว่ามาปฏิบัติที่นี่เนี่ย นะ มันจะเป็นอย่างนั้น แต่ที่นี่เนี่ยเรา อย่างที่ทราบดีนะเรา ปฏิบัติเนี่ย แม้ขณะปฏิบัติในรูปแบบนะตาก็ไม่ปิดเราลืมตา แล้วก็ไม่นั่งนิ่งๆนะแต่ว่ายกมือนะเป็นจังหวะ เพราะอะไรนะเพราะว่าสิ่งที่ต้องการสร้างคือการสร้างตัวรู้ให้เกิดขึ้น ไม่ได้มุ่งที่ความสงบนะ ไม่ได้มุ่งที่ความสงบโดยเพราะความสงบที่เกิดจากการไม่รับรู้ สงบเนี่ยถ้าหากว่าปราศจากตัวรู้รองรับเนี่ย มันสามารถจะไปเพิ่มความหลงให้ก็ได้นะ สงบเพราะหลงเนี่ย นะ มันมีเยอะแล้ว คนสงบเพราะหลง นะซึ่งส่วนหนึ่งก็เกิดจากการที่พยายามไม่รับรู้อะไร ความสงบที่เกิดขึ้นก็เลยเป็นความสงบชั่วคราว แต่พอไปรับรู้ เห็นภาพทางตา นะเห็นได้ยินเสียง นะ ที่ไม่ถูกใจความว้าวุ่น ภายในก็เกิดขึ้นทันที จริงๆแล้วอย่างที่บอกนะว่า แม้ว่ารอบตัวเราจะไม่มีเสียงกระทึกเลย จะไม่มีความวุ่นวายเลย นะ แต่ว่า ความสงบก็เกิดขึ้นกับจิตใจเราไม่ได้เพราะมันมีความคิดฟุ้งซ่าน ความคิดฟุ้งซ่านนี้เกิดขึ้นเนี่ยเพราะอะไรนะถ้าจะพูดอย่างสรุปง่ายๆคือเป็นเพราะหลง มันเผลอไป เผลอไปก็เลยนะคิดฟุ้งปรุงแต่ง แล้วเราก็เผลอบ่อยซะด้วย นะลองทดลองดูก็ได้เราตั้งใจว่าเนี่ย เราจะอยู่นิ่งๆนั่งนิ่งๆโดยที่ไม่คิดอะไรเลย5 นาที หรือว่า เอา5 นาทีอาจจะมากไปก็ได้ ตั้งใจว่าจะไม่คิดอะไรเลย1 นาที แล้วลองดูซิว่าเราทำได้ไหม ไม่ถึงนาที บางที30 วินาทีนี่ก็เผลอไปแล้ว แม้เราตั้งใจนะตั้งใจควบคุมความคิดไม่ให้มันคิด ในเวลา60 วินาที แต่ไม่ทันถึงครึ่ง นาทีเลย มันไปแล้ว มันไปไหนนะมันไปอดีตบ้างไปอนาคตบ้าง ไปนึกถึงเรื่องที่ผ่านไปแล้วไปนึกถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เพราะอะไรเพราะหลงนะ และหลายคนเนี่ยนะ ยิ่งพยายามบังคับจิตไม่ให้คิดมากเท่าไหร่เนี่ย ก็ยิ่งฟุ้งมากขึ้นนะ ไอ้ความพยายามที่ว่าเนี่ยส่วนหนึ่งก็เกิดจากความหลงนะ คือพอไม่รู้ตัวก็ไปพยายามไปบังคับกดข่มความคิด ที่มันเกิดขึ้น การปฏิบัติที่นี่เนี่ยเราไม่ได้ในเรื่องการไปบังคับจิตให้หยุดคิดมันจะได้สงบข้างในเสียที นะ ไม่ใช่ไปบังคับจิตให้หยุดฟุ้งซ่าน นะ แต่ว่าเราจะ เพิ่มกำลังให้กับตัวรู้มากขึ้น นะให้ตัวรู้เนี่ยมันมีกำลัง จนกระทั่งไปรู้ทัน ความคิดที่ฟุ้งซ่านนะ ไม่ได้ไปกดข่มมัน นะให้มันหยุดคิด หรือว่าไม่ใช่ไป หาทาง ไปควบคุมสิ่งภายนอก เพื่อว่าจะได้ไม่มีสิ่งเร้า มากระทบ ทางตาทางหู ทางจมูกทางลิ้นทางกาย ไม่ใช่เป็นการปิดการรับรู้ นะปิดตา นะอุดหู นะ แต่เราจะเน้นการสร้างตัวรู้ขึ้นมาในใจ ให้รู้ทันนะเวลา ใจมันเผลอคิดไป เวลาเผลอคิดไปทีไรเนี่ย รู้ทันเมื่อไหร่นี่ ความคิดมันก็ดับนะ เพราะว่ามันเกิดขึ้นได้เนื่องจากความหลง แต่พอหลงหายมีรู้มาแทนที่ นะ มันก็อยู่ไม่ได้นะ ก็เหมือนกับไฟนะ มันก็ต้องการออกซิเจน มีออกซิเจนเมื่อไหร่เนี่ยไฟมันก็ยังลุกโพลงอยู่ แต่พอเรา ทำให้ออกซิเจนมันหายไป ไฟมันก็ดับเองนะ การดับไฟเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้เน้นนะ ว่าจะต้อง ไปพ่นน้ำ ฉีดน้ำใส่กองไฟ เพียงแค่คุมไม่ให้ออกซิเจนเนี่ยเข้าไปเลี้ยงกองไฟเนี่ยมันก็ดับเอง ใจมันฟุ้งเนี่ยนะ ปรุงแต่ง นะเพราะความหลง จากความคิดที่ปรุงแต่งมันก็เกิดอารมณ์ขึ้นมา ซึ่งอารมณ์เนี่ยมันก็ยิ่งทำให้จิตใจว้าวุ่น รุ่มร้อน นะ เราลองนึกถึงเหตุการณ์ที่เจ็บปวดในอดีตเนี่ย ความเศร้าจะเกิดขึ้นหรือไม่เช่นนั้นก็กลายเป็นความโกรธความ ขุ่นเคืองหรือความคับแค้น นี่เราความคิดมันไปปรุงแต่งอารมณ์ แล้วเมื่อเกิดอารมณ์ขึ้นมันก็ปรุงแต่งความคิดทำให้คิดใหญ่เลยพอโกรธใครสักคนเนี่ย จะไปขุดก็จะขุดคุยนะ ประสบการณ์ในอดีตที่เคย มีกับคนนั้น เราจะไม่พอใจเขาเริ่มต้นด้วยไม่พอใจเขาในบางเรื่อง แต่ว่าพอโกรธเขาเนี่ยเราก็จะไปขุดคุยเรื่องอื่นๆมาด้วย นะเพื่อไปรองรับสนับสนุนหรือว่าไปเพิ่มความโกรธให้มากขึ้น อันนี้เราอารมณ์ก็ไปปรุงแต่งความคิดนะ ความคิดก็ปรุงแต่งหรือทำให้เกิดอารมณ์ อารมณ์ทำให้ความคิดเนี่ยมัน เรียกว่าฟุ้งมากขึ้น ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะว่าหลงทั้งนั้นแหละ แต่สิ่งที่เราจะทำคือว่า ไม่ใช่ไปคุม จิตไม่ให้คิด ไม่ใช่ไปกดข่มอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น แต่เพื่อให้รู้ทันแค่นั้นนะ เมื่อรู้ทันเมื่อไหร่รู้ทันความคิดรู้ทันอารมณ์เมื่อไหร่ มันก็จะดับหายไป เหมือนไฟที่มัน ไม่มีออกซิเจนหล่อเลี้ยงนะมันก็ดับไป การเจริญสตินี่เรามาเน้นที่ตรงนี้ เน้นที่การสร้างตัวรู้ให้มากขึ้น นะ ซึ่งมันก็ทำงานนะควบคู่ไปกับสตินั่นแหละ สติคือไม่ลืมสัพพัญญะคือไม่หลง เวลาเราพูดว่าตัวรู้เนี่ยเราก็หมายถึงสัพพัญญะคือรู้ตัว การปฏิบัติที่นี่เนี่ยนะหลายคนอาจจะ แปลกใจทำไมไม่หลับตา นะทำไมไม่นั่งนิ่งๆจิตใจมันได้สงบ สงบอย่างนั้นมันเป็นสงบชั่วคราวสงบเพราะไม่รู้ แต่คนเราเนี่ยถึงไงก็ต้องลืมตาถึงไงก็ต้องลุกไปทำงาน นะต้องเดินต้องขยับเขยื้อน นะถ้าเรารู้จักแต่สงบเพราะว่าไม่ขยับเขยื้อนสงบเพราะปิดตา ความสงบที่เกิดขึ้นก็เป็นความสงบชั่วคราว แล้วพอลุกขึ้นมาลืมตามีสิ่งมากระทบ มีสิ่งเร้าภายนอกมา ทำให้ใจกระเพื่อม มันก็จะฟุ้ง มันก็จะ ว้าวุ่นขึ้นมาทันที แต่ถ้ามีตัวรู้นะ มีความรู้รู้ทัน หรือว่ารู้ตัว ตัวรู้นี่มันเริ่มต้นด้วยการรู้ตัวก่อนนะคือรู้ตัวเผลอคิดรู้ตัวเผลอฟุ้งไปแล้ว ไอ้ความรู้ตัวนั่นแหละ ก็ทำให้ ไอ้ความฟุ้งซ่านความคิดและอารมณ์มันดับไป และความสงบก็เกิดขึ้นในจิตใจ แม้ว่ารอบตัวเราอาจจะยังมีเสียงดัง อาจจะมีสิ่งเร้าภายนอก หรือแม้แต่มีความวุ่นวาย แต่ว่าในใจไม่วุ่นวายนะเพราะว่ามีความรู้ตัวทั่วพร้อม นะที่ช่วย รักษาจิต ให้สงบ เพราะมีสตินะที่ช่วยปกป้องรักษา ใจไม่ให้อารมณ์ต่างๆเข้ามาครอบงำเพราะฉะนั้นในการปฏิบัตินี่เราก็วางใจให้ถูกนะ เราปรารถนาความสงบเรามาที่นี่นะ ทิ้งบ้านนะมาไกล เราคาดหวังความสงบ แต่ความสงบที่เราคาดหวังมันอาจจะไม่ใช่ เป็นความสงบที่มันจะช่วยเราได้อย่างแท้จริงก็ได้ หรือวิธีการที่จะทำให้เราสงบเนี่ย นะที่เราคาดหวังมันอาจจะไม่ใช่เป็น วิธีการที่ทำให้เรามีความสงบอย่างแท้จริงก็ได้ ลองนะ เปลี่ยนจากการแสวงหาความสงบนะมาเป็นการเพิ่มตัวรู้ หรือสร้างความรู้ตัวให้มากขึ้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะกับใจก็รู้ไปหมดอย่างนี้ดีกว่าการที่เราไปพยายามไปควบคุมมัน ไม่ให้คิดไม่ให้ฟุ้ง เช้านี้ก็เพิ่งเท่านี้นะกราบพระ